นายกรัฐมนตรีก็ได้เร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำยางพาราไปใช้ในประเทศมากขึ้นนะคะ ทั้งในการสร้างถนนสนามกีฬาค่ะ รวมไปถึงผลิตเป็นล้อยางด้วยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าราคายางและเพิ่มอาชีพในพื้นที่ทดแทนการชดเชยส่วนต่างของราคายางค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แถลงภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ หรือกนย.ว่าได้มีการหารือแนวทางการปฏิรูปโครงสร้างยางพาราทั้งระบบ ตั้งแต่การผลิตและจำหน่าย หลังการส่งออกยางได้รับผลกระทบปัญหาจากเศรษฐกิจโลก ซึ่งตัวเองได้สั่งการให้กรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม เร่งรัดให้มีการนำยางพารามาใช้ทำถนนในประเทศมากขึ้นรวมถึงนำยางพาราไปทำสนามกีฬา สนามฟุตซอล และนำไปผลิตเป็นล้อยาง และสินค้าอื่นๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าราคายางในประเทศให้มากขึ้น
ส่วนพระราชบัญญัติการยางที่ออกมานั้นทุกภาคส่วนพอใจ และวันนี้มีผู้แทนเกษตรกรชาวสวนยางเข้าร่วมหารือกับรัฐบาลด้วย ซึ่งเป็นไปด้วยดี มีความเข้าใจกัน และไม่มีข้อขัดแย้งใดๆเกิดขึ้น ซึ่งแนวทางการให้ความช่วยเหลือนั้น รัฐบาลจะไม่ใช้แนวทางการชดเชยส่วนต่างราคา แต่จะเน้นการใช้ยางในประเทศให้มากขึ้น ขณะที่เกษตรกรภาคอื่นๆ เช่นกลุ่มชาวนาผู้ปลูกข้าว มันสำปะหลังและอ้อย รัฐบาลก็จะดูแลด้วยเช่นกัน
การที่จะพัฒนาโครงสร้าง หรือปฏิรูปโครงสร้างของการผลิตจำหน่ายยาง นะให้มันยั่งยืนทันทีนะมันจะได้ไม่เกิดข้อขัดแย้งวันนี้พูดหลายประเด็นนะครับเรื่องการสร้างความเข้มแข็งให้เขาเรื่องปรับในเรื่องของการต้นทุนการผลิตเรื่องการตลาดนะการใช้ยางในประเทศ ก็มุ่งเน้นในเรื่องของวันนี้ก็ให้ ทางไปแล้วให้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมไปพิจารณายังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาว่าจะใช้ถนนเส้นไหนบ้างที่จะทำด้วยใช้ยางนะแต่ปัญหามีอันเดียวก็คือว่า มันราคามันต้องสูงขึ้นในการในการในการทำนะ อันนี้ก็ต้องดูว่ามันมันเหมาะสมที่ไหนอะไรยังไงแต่ยืนยันว่าเราจะใช้ยางในประเทศให้มากขึ้น
ด้านพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่ารัฐบาลไม่สามารถชดเชยส่วนต่างราคายางได้แต่จะต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคเกษตรกรและลดปัญหาความขัดแย้งซึ่งสัปดาห์หน้านายกรัฐมนตรีสั่งให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นตัวแทนประชุมร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยางเพื่อมาพูดคุยหามาตรการช่วยเหลือชาวสวนยางถึงปัญหาต่างๆซึ่งจะต้องทำให้ได้ข้อยุติก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีและครม.ภายในสัปดาห์หน้าต่อไป ส่วนการระบายยางพาราในสต็อกของรัฐบาลนั้นได้แจ้งให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบแล้วว่ามีบริษัทของจีนที่จะรับซื้อยางดังกล่าวแล้ว
ขณะที่นายอำนวยปฏิเสธที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็กล่าวว่าการประชุมกนงกนยในวันนี้นะคะทุกฝ่ายนั้นพอใจและก็ยอมรับร่วมกันว่าการชดเชยส่วนต่างราคาคงไม่ใช่แนวทางการแก้ปัญหา แต่สิ่งที่สองฝ่ายยอมรับร่วมกันก็คืออยากให้มีการช่วยเหลือไปยังเกษตรกรโดยตรงแต่ต้องหารือร่วมกันถึงแนวทางการช่วยเหลือต่อไปค่ะส่วนทางด้านของนายสุนทรรักรงนะคะนายกสมาคมเกษตรกรชาวสวนยาง สิบหก จังหวัดภาคใต้กล่าวว่าการเคลื่อนไหวของชาวสวนยางจะยังคงเป็นไปตามกรอบของกฎหมายเป็นสิทธิคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องโดยสิ่งที่เรียกร้องในเรื่องของส่วนต่างราคายางพาราอาจจะขัดกับข้อตกลงขององค์การการค้าโลกจึงมีมติว่ามีการให้มาตรการช่วยเหลืออะไรก็ได้ที่ไม่ก่อให้เกิดความหนักใจต่อรัฐบาลซึ่งมาตรการดังกล่าวนั้นก็จะถือเป็นการหยุดเลือดที่ไหลของชาวสวนยางและช่วยเหลือคนกรีดยางที่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือมาก่อนโดยหลังจากนี้ก็จะกลับไปหารือร่วมกับเกษตรกรเพื่อสนองข้อตกลงที่จะไม่ทำให้รัฐบาลหนักใจค่ะ